ไอ้คนอย่างฉัน ดูหิ่งห้อยตอนกลางวัน กินข้าวต้มปลากับมะม่วงมัน มันทำให้ฉันดูดีมีสไตล์
ใส่กระโปรงกลับหลัง รองเท้าสองข้างคนละสี แอปเบลและใช้บีบี
บนโลกนี้มีคนเป็นล้านคน ทุกคนล้วนย่อยเหมือนกัน โดยอาหารนั้นเริ่มย่อยตรงที่ปาก ปากมีการย่อยสองแบบ ทั้งเชิงกลและเคมี ฟันนั้นใช้บดเคี้ยว ต่อมน้ำลายนั้นมีอยู่สามคู่ต่อมปากคูอาจเกิดโรคค้างทูส่วนน้ำลายนั้นมีเอนไซม์ชื่ออะไมเลสก็ย่อยแป้งให้กลายเป็นเด็กสตริน และบางส่วนก็กลายเป็นมอลโทส จึงส่งไปคอหอย แล้วเข้าไปหลอดอาหาร โดนเพอริทัสซิส ไปที่กระเพาะอาหาร ไปเจอกับเปปซิน หรือถ้าอาหารที่กินเป็นนม จะเจอกับเรนนินโปรตีน ย่อยเป็นโพลีเพปไทด์แล้วปล่อยสู่ลำไส้เล็ก ส่วนแรกดูโอดีนัม ซึ่งเป็นส่วนที่ย่อยได้เยอะที่สุด ไปเจอไบคาร์บอเนต ความเป็นกรดลดลง ตับสร้างน้ำดีไว้ ปล่อยไปที่ส่วนดูโอดีนัม ไปสลายไขมันให้เล็กลง น้ำย่อยได้ทั้งสองทางตับอ่อนและลำไส้เล็ก ทั้งสองส่วนย่อยได้ทั้งสามอย่าง ทั้งไขมันโปรตีนและน้ำตาล การย่อยจบตรงนี้ จากนี้เป็นการดูดซึม เพื่อนำไปใช้งาน โดยเฉพาะที่เจจูนัม มีวินไลอยู่มาก มันจึงดูดซึมได้เยอะที่สุด แต่ว่า บี สิบสอง ถูก ดูดซึมตรงที่ไอเลียม
เฮ้ย อยู่ในนั้นกินอิ่มยัง
เฮ้ย ของอร่อยเยอะแยะให้กูรีบไปได้ไง รอก่อนดิ
แล้วยังส่งต่อไปอีก นั่นคือลำไส้ใหญ่ ดูดซึม บี สิบสอง เค ที่ผลิตมาจากแบคทีเรียที่ชื่อว่าอีโคไล ทั้งดูดน้ำเกลือน้ำดีว่าโอ้โห สารอาหารที่ถูกดูดซึม ถูกส่งไปยังตับ ส่วนที่ผ่านหลอดน้ำเหลือง นั้นไขมัน ส่วนกากอาหารถูกส่งไปเพื่อ ขับออกทางช่องเปิดสายตรง เอนัทคือส่วนสุดท้าย